สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ เปิดใจชาดา หลังโดนโยงเอี่ยวข่าวการเสียชีวิตแตงโมนิดา ชาดา ไทยเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย และสส.อุดรธานีเขต 2 ชี้แจงกรณีมีส่วนเกี่ยวข้องคดีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดา ผ่านรายการถกไม่เถียงของพิธีกร ทินโชคกมลกิจ ในช่วงถกข่าวร้อน โดยนายชาดา ไทยเศรษฐ์บอกว่าส่วนตัวไม่ได้รู้จักกับคุณปอ แต่เคยเจอกันมาหลายปีในวงการรถ ไม่ได้สนิทกัน ไม่ได้เจอกันมา 7-8 ปีแล้ว เรื่องที่คนบอกว่ามีการโทรหาในวันเกิดเหตุ ก็ไม่มีใครโทรหาเลย ไม่ใช่แค่ผม รวมถึงเลขาด้วย ถ้ามีการโทรมาจริง ตำรวจจะต้องเรียกไปสอบแล้วครับ เขาไม่ปล่อยไว้หรอกสำหรับภาพที่งานบวช ภาพนั้นเป็นภาพงานบวชของลูกสส.เป็นการทักทายคุยกันปกติ หลายๆคนก็คุยถามกันตามกระแสสังคม ผมยังถามเลยว่าเขาได้ไปดริฟเรือหรือเปล่า เขาก็บอกว่าเปล่า ถ้าจะไปถามอะไรมันก็น่าเกลียด ผมบอกไปว่าเรื่องนี้มันมีเรื่องโกหก ไปปิดบังอะไรบางอย่าง มันก็เลยเป็นการโกหกไปซะทุกเรื่อง ทั้งเรื่องการไปฉี่หรือไป entertain คนที่ออกมาพูดก็แย่มาก ใช้ไม่ได้ ไม่ให้เกียรติผู้หญิง และไม่ให้เกียรติคนตาย คนตายเขาพูดอะไรไม่ได้ แก้ตัวไม่ได้ ทางคุณปอเขาก็ถามผมว่า สมัยผมเจอเรื่องหนักๆ ผมทำยังไง จึงได้ให้คำแนะนำไปว่า เราก็นิ่งเอาอย่างเดียว ยอมรับสารภาพไป พิสูจน์ความจริงออกมาว่ากันด้านทนายตั้มที่พูดถึงชื่อผม เคลียร์กันแล้ว เขาหลุดจริงๆ เหตุจากคุณดนัยมีการเบี่ยงประเด็น เอาผมเข้าไปอยู่ในคดี เอาความเกี่ยวข้องของภาพงานบวชมาเกี่ยวข้องกัน คนที่พยายามเบี่ยงประเด็นมันจะทำให้รูปคดีเสีย จะขายแต่ข่าว เอาข่าวเข้าตัวเอง พวกนี้เป็นสื่อที่ใช้ไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์คมชัดลึก รายการถกไม่เถียง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ